อันนี้มาติดตามอาการพี่นกหลังจากแก้ตาไป2 อาทิตย์เนาะทุกคนชมไหม
2 อาทิตย์ค่ะ ชม happy ค่ะ
happy ค่ะ พี่นกเป็นคนเข้าที่เร็วมากนะ วันแรกก็ไม่ค่อยบวมหลังทำก็ดีมาตลอดเลยอะช้ำน้อยมาก
ทุกคนยังไม่เชื่อเลยว่า12 วัน
นี่กลับไปทำงานยัง
ตอน จำนะคะ
แล้วคนรู้ไหมว่าทำตามา
บางคนก็รู้ เพราะว่าพี่นกไปร้านบ่อย เขาก็โอ้แต่เขาบอกว่าสวยขึ้น
คนนี้เห็นทุกวันก็รู้ใช่ป่ะ
เขาบอกว่าชั้นตาเท่ากันแล้วก็เลยถามกันเยอะมาก พี่นกก็เอา contact ที่คลินิก
โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณนะเดี๋ยวเริ่มทายากันตอนเดือนหนึ่งเดี๋ยวเดือนหนึ่งเราเจอกันอีกทีหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเรามา
แมกโนเลียให้ ค่ะ
follow up อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ